ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะไม่ลืมคุณ วันนี้มาดูสิว่า จักรวาลกำลังจะส่งข้อความอะไรมาให้คุณ จังหวะเวลาของคุณกำลังมาถึงแล้ว จักรวาลจะไม่ลืมคุณ หากคุณเคยเป็นคนหนึ่ง ที่เคยเสาะแสวงหากับความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับโลกภายในและโลกภายนอก ที่ถาโถมเข้ามาให้คุณได้รู้สึกว่าบางครั้งคุณอ่อนล้า บางครั้งคุณอ่อนแรง แต่คุณจะไม่เคยได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ คุณยังมีคนที่รักและเมตตาคุณ ตอนนี้คุณกำลังจะเจอคนคนนั้น ที่พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะเปย์คุณ พร้อมที่จะนำทางชี้ทางให้คุณได้พบกับหนทางแห่งความก้าวหน้า หนทางแห่งความสำเร็จ คุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์ คุณให้ด้วยใจรักที่คุณมุ่งมั่น และคุณก็เคยได้ช่วยเหลือกับใครบางคน ตอนนี้จักรวาลกำลังตอบแทนคุณกลับมาในรูปแบบของคนที่จะมาอุปถัมภ์คุณ คนที่จะมานำทางแสงสว่างให้คุณได้มีความก้าวหน้ามั่นคงทางด้านการเงินของคุณในเร็วนี้ และนี่คือสิ่งที่จักรวาลจะตอบแทนคุณ เขาไม่เคยลืมความดีของคุณ